มีคนไทยคนหนึ่งเขาไปเมนติ๊กต็อกหนูว่าพวกมึงกลับบ้านให้หมด พี่หนูอยากจะบอกว่า ถ้าพี่แน่จริง พี่อย่าลบเมนออกค่ะ แล้วหนูจะบอกพี่ว่าถึงหนูมาอยู่เมืองไทย หนูไม่ใช่มาอยู่ฟรีนะคะ หนูเอาเงินไปทำพาสปอร์ตถูกกฎหมายเข้ามาค่ะพี่ แล้วที่หนูอยู่ทุกวันเนี่ย หนูก็ไม่ได้กินของฟรี ที่นอนก็ไม่ใช่ฟรี ห้องนอนก็ไม่ใช่ฟรีพี่ หนูมาอยู่ไม่ใช่มาอยู่สบาย หนูมาอยู่ทำงานพี่ ทำงานประเทศพี่นั่นแหละ ถ้าพวกพี่ไม่มีพวกหนูทำงานนะ ประเทศพี่ก็ไม่เจริญถึงทุกวันนี้หรอก
តែហេតុអីខ្ញុំច្រោកជ្រាវអត់បានអាយុខ្ញុំជិត50ឆ្នាំហើយខ្ញុំច្រោកជ្រាវរកមនុស្សស្រឡាញ់ស្រីនិងស្រី
អូនឯងទេទៅឲ្យណាមកមើលម៉ែតិចមក
ខ្ញុំពងទេឲ្យគេទៅ
ម៉ែទុកផ្ទះគាត់មកទៀតដល់ឡើងបានកូនអើយពេទ្យមកគ្រប់គ្នាកូនអើយគ្រូពេទ្យកូនជួយម៉ែ
កូនអស់អោហើយកូនមានម៉ែហើយម៉ែឯងទឺមកមើល
អឺឥឡូវកូនមក
จำได้ไหมครับผมพี่น้องครับเนาะ สาวกัมพูชานะครับผมนะ ที่ตอนนั้นนะครับทวงบุญคุณนะครับกับประเทศไทยเนาะ บอกว่านะ ประเทศไทยเนี่ยเจริญได้เพราะคนบ้านตัวเองนะครับพี่น้องครับที่มาสร้างสาให้เนาะนะครับ ปากคอเลาะร้ายทุกคนนะ กลับบ้านไปนี้ล่าสุดรับกรรมนะครับผม โอ้โหเนาะ น้ำท่วมหนักนะครับ ไม่เหลืออะไรทั้งสิ้นนะครับผม งานนี้แม่ก็ป่วยนะครับผม โอ้โหทุกคน จะไปเยี่ยมแม่นี่ไปไม่ได้นะครับ น้ำท่วมหนักเนาะนะครับ รับกรรมอย่างหนักพี่น้องนะ คนที่ปากคอเลาะร้ายอย่างนี้นะครับผม ร้องไห้ ขี้มูกโป่งนะครับ ตามเคยนะ โอ้โห ตอนนั้นนะครับ อยู่ประเทศไทยนะคนละอย่างนะครับทุกคน ออกมาโซแสงนะครับผมพี่น้องครับ ตอนอยู่เมืองไทยเนี่ยโซแสงโซกลางนะครับเนาะ ทวงสิทธิ์นะครับ ทวงนู่นทวงนี่นะครับผมว่าประเทศไทยเจริญได้เพราะเขมรนะครับ เขมรมาช่วยสร้างช่วยสาทุกคน แต่ตอนนี้นะครับ เขมรทวงนะครับผม หรือว่าเขมรออกมาประท้วงกันเรื่องค่าแรงนะครับพี่น้อง ทำไมไม่ได้ดั่งใจนะครับพี่น้องครับเนาะ ทำไมอยู่เขมรไม่เจริญเหมือนไทยล่ะ ถ้าคนเขมรมาสร้าง หรือว่าคนเขมรมาอยู่แล้วประเทศไทยเจริญนะ และคนเขมรที่อยู่เขมรนะครับ ทำไมเขมรยังมีบางจุดหรือว่าไม่เป็นบางที่ยังเห็นถนนหนทางนะครับพี่น้อง ยังเป็นแบบเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ล่ะนะครับ ถ้าคิดว่าคนเขมรมาอยู่แล้วประเทศไทยเจริญนะครับเนาะ อันนี้อยากฝากถึงสาวท่านนี้นะครับพี่น้องครับ ที่ตอนนี้เนาะชีวิตนะครับเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือนะครับทุกคน ใครมีเรื่องกับไทยนะครับ เกมทุกรายพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับผมนะ ตอนอยู่ไทยนี่โอ้โหทุกคนโซกลางนะครับ แบบตอนนั้นมีเงินหน่อยนะครับพี่น้องนะก็ออกมาด่าคนไทยเนาะ คนไทยเขาไปพูด ในมุมมองที่สาวคนนี้มาขายของออนไลน์นะครับ มาขายอาชีพสงวนเนาะการค้าขายออนไลน์นะครับหรือว่าขายของที่ไทยนะถ้าคุณมาขายด้วย ตัวคุณเองนะครับผมมาทำอาชีพสงวนเนาะเปิดกิจการทุกอาชีพที่เป็นอาชีพสงวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายของหน้าร้านนะหรือว่าขายของออนไลน์ คุณไม่ได้ลงภาษีนะครับไม่ได้เสียภาษีผิดกฎหมายนะครับทุกคน ถามว่าทำไมมีคนลาวเขามาขายเป็นธุรกิจออนไลน์เช่นบินบินเดียมทุกคนเขาได้เสียภาษีเนาะเขาก็ขายได้ทุกคนแต่อันนี้คือมาลักลอบขาย นะครับ ก็โดนจับสิครับพี่น้องครับเนาะโดนจับกลับประเทศ ยังออกมาด่าคนไทยนะครับพี่น้องนะนางคนนี้นะครับปากคอล้อร้าย ทวงบุญคุณนะครับ โอ้โหทุกคน ไม่ได้มาขอข้าวคนไทยกินไม่ได้มาเนาะ อยู่ฟรีๆกินฟรีๆนะนางบอกนะมาค้าขาย <laughs> มาค้าขายมาทำอาชีพสงวนทุกคนนะ ไม่ได้แบมือขอคนไทยแต่ว่าแต่ก่อนเห็นนางไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดขายครีมทุกคนนะขายครีมที่ทำในประเทศไทยทุกคนแบรนด์ก็ทำ แบรนด์ที่ไทยทุกคนนะ และ เคยไล่น้ำใจจากคนไทยนะแต่ก่อนนี่เห็น มาไลฟ์สดทุกวันนะครับช่วงก่อนผมก็ติดตามพี่น้องครับเนาะแต่วันหนึ่งนางกลับมาพูดแบบนี้ทุกคนแต่ก่อนนี่แบบพูดดีมากๆทุกคน ขายของนี่แบบก็พูดนะแบบโอ้พูดดีนะครับคนไทยเขาก็ไม่ได้แบบเอะใจอะไรมากมายนะครับ ก็คิดว่าก็ มาหากินก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเนาะแต่นางออกมาด่าคนไทยนะสิพี่น้องเนาะคนไทยเขาก็เลยไม่ทนนะครับเพราะว่ามีคนไทยเขาไปคอมเมนต์เขาบอกว่ามาทำอาชีพแบบนี้มันผิดกฎหมายนะน้องระวังจะโดนจับ นะครับอาชีพสงวนแต่นางคนนี้นะครับออกมาด่าคนไทยนะครับ เห็นไหมนางบอกว่ามามิ้น TikTok หนูถ้าแน่จริงอย่าลบมิ้นออก เพราะว่าเขามาคอมเมนต์เตือนนางก็เดือดนะครับทุกคน เดี๋ยวมาย้อนดูพี่น้องครับเนาะคำพูดของนางนะครับว่าปากคอเราะร้ายแค่ไหนทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนาะ ว่าการที่คนเนรคุณแบบนี้นะครับกลับบ้านไปรับกรรมทุกคนนะครับพี่น้อง จะสมน้ำหน้าไหมครับพี่น้องครับหรือว่ายังไง <laughs> ทุกคนเนาะที่ปากเก่งนะครับทุกคนครับล่าสุดรับกรรมพี่น้องครับเดี๋ยวมาชมคลิปนะครับเนาะที่นางเคยว่าร้ายให้คนไทยทุกคน
มีคนไทยคนหนึ่งเขาไปเมน TikTok หนูว่าพวกมึงกลับบ้านให้หมด พี่หนูอยากจะบอกว่าถ้าพี่แน่จริงพี่อย่าลบเมนออก ค่ะ แล้วหนูจะบอกพี่ว่าถึงหนูมาอยู่เมืองไทยหนูไม่ใช่มาอยู่ฟรีนะคะ หนูเอาเงินไปทำพาสปอร์ตถูกกฎหมายเข้ามาค่ะพี่ แล้วที่หนูอยู่ทุกวันเนี่ย หนูก็ไม่ได้กินของฟรี ที่นอนก็ไม่ใช่ฟรี ห้องนอนก็ไม่ใช่ฟรีพี่ ต้องใช้เงินซื้อทุกอย่างค่ะ ห้องอยู่หนูก็ต้องเช่า แล้วก็ข้าวสารกับข้าวอะไรหนูก็ต้องซื้อ ทุกอย่างก็ซื้อด้วยเงินพี่ ค่ะ แล้วหนูมาอยู่ไม่ใช่มาอยู่สบาย หนูมาอยู่ทำงานพี่ ทำงานประเทศพี่นั่นแหละ ถ้าพวกพี่ไม่มีพวกหนูทำงานนะ ประเทศพี่ก็ไม่เจริญอย่างทุกวันนี้หรอก ไม่ใช่เห็นคนแถวบ้านหนูมาอยู่แล้วรวยนะพี่ เขาก็รู้จักทำงาน เขาก็รู้จักเก็บพี่ แล้วพี่ไม่ต้องมาไล่พวกหนูหรอก ถึงเวลาเขาไปเองค่ะ
แหม ตอนอยู่ไทยนี่ปากดีนะครับ ด่าคนไทยสดๆ ทุกคนเห็นไหม สินค้านางที่อยู่ข้างหลังนะครับ เนี่ย คนไทยสนับสนุนนะครับทุกคน แต่ก่อนเนี่ยเป็นมาดามนะครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นหมาดาม <laughs> โอ้โห นะครับ หน้ามือเป็นหลังมือเนาะ นี่แหละครับผมนะ การที่พูดให้ร้ายประเทศไทยนะครับ เนาะ การที่ลืมบุญคุณนะครับ เนรคุณนะ คนที่เคยซื้อของนะครับ แน่นอนทุกคน ธุรกิจออนไลน์นะครับ ที่อยู่ไทย ถ้าคนไทยไม่ช่วยซื้อ และใครจะช่วยซื้อล่ะครับ เนาะ คนไทยเขาแบบเขาชอบในการที่ช้อปปิ้งของออนไลน์นะครับพี่น้องเนาะ มันเป็นประเทศที่ทันสมัย เขาไม่ได้ไปซื้อของเองเนาะ เขาก็เห็นแบบ เออ นางคนนี้ขายของหลายอย่างเนาะ ก็เลยช่วยซื้อนะครับ แต่พอวันหนึ่งมาด่าคนไทยเฉยเลยครับทุกคน มาทวงบุญคุณ งานนี้ก็เจ๊งสิครับผมเนาะ หากินที่บ้านคนอื่น กลับมาด่าเจ้าของประเทศเขาอีก ใครล่ะครับผมนะ ใครล่ะจะอยากสนับสนุนคุณเนาะ แต่ก่อนนี่ขนกันมาทั้งครอบครัวนะครับ น้องคนเนี้ย หรือว่าสาวคนนี้เนาะ ขนเอาลูกเอาหลานมาเรียนที่ไทยนะครับ เนาะ ลูกเรียนที่ไทยนะครับ แต่ไม่ได้นิสัยคนไทยนะครับพี่น้องนะ น่าจะสอนให้ลูกให้หลานเนี่ยรู้จักบุญคุณด้วยนะครับ เพราะว่าคนไทยเขาไม่ได้สอนกันแบบนี้นะครับ ให้ลืมบุญคุณคนอื่นนะ แต่สาวท่านนี้นะครับ สอนให้ลูกให้หลานเนรคุณนะครับ ถึงว่าแล้วครับทุกคน นี่แหละครับ กลับบ้านไปก็เนาะ รับกรรมทุกคน ตอนเนี้ยนะครับ น้ำท่วมบ้านเขาเนาะ แน่นอนนะครับ ไม่เหลืออะไรทุกคน ธุรกิจพินาศนะครับ งานนี้แม่ก็ป่วยทุกคน โอ้โห ซวยซ้ำกรรมซ้อนจริงๆ นะครับทุกคน ชีวิตคนไหนที่มัน โอ้ ออกมาด่าคนไทยเนาะ ออกมาทำแบบบูลลี่ต่างๆ นานานะครับ สุดท้ายชีวิตรับกรรมทุกคน พี่น้องครับ ร้องห่มร้องไห้ขี้มูกโป่งนะครับทุกคนนะ งานนี้ทุกคนนะ มีความคิดเห็นอย่างไรทุกคนครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ฝากคอมเมนต์มาหน่อยครับเนาะ คนที่แบบมันเก่งนะครับ สุดท้ายมันรับกรรมหมดเลยนะครับผม ทุกคน คอมเมนต์ด้วยนะครับพี่น้องครับเนาะ คลิปนี้นะครับ ขอลาตัวไปก่อนทุกคน